ครับมาครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 วันนี้นะครับ วันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับ 2021 นะครับ 2021 แล้วนะครับโควิดผ่านมาปีครึ่งแล้วนะครับนะดัชนีลงจาก ไปเท่าไหร่วันละ100จุด100จุด ลงวันละ100จุดนะครับ ลงไป 967 นะครับ ตอนนั้นคนรอกันเลย 800 700 จะเอาให้ได้นะครับแล้วครับ แล้วก็เด้งขึ้นมาครับ เด้งขึ้นมา1,200 1,300คนก็บอกเดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวมันก็ลง1,400เดี๋ยวมันก็ลง1,500เดี๋ยวมันก็ลง1,600เดี๋ยวมันก็ลง พอ1,650รอบที่แล้วครับเข้าซื้อกันเลยนะปับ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 จะไป1,800นั่นแหละครับ พอเราซื้อกันเป็นไง ตกเรียบร้อยลงไปเลยนะครับ ลงไป1,400 1,500 1,400นะครับ ลงไป1,400แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้นมายืน1,500ใช่ไหม แล้วก็งวดนี้นะครับจาก1,500นะครับ1,520ขึ้นมารวดเดียว100จุดนะครับ จากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่น้อยลงนะครับ เหลือวันละไม่ถึง 20,000นะครับ แต่ไม่รู้บอกหมดกว่าบอกหมดหรือเปล่านะครับ ว่าบอกตัวเลขจริงหรือเปล่า บอกหมดหรือเปล่านะครับ เอาละวันนี้มาดูนะครับ วันนี้เราทำอะไรกันดี มานั่งดูหุ้น U Ceiling นะครับมาดูหุ้น U Ceiling นะครับ เนี่ยวันนี้ดูดิ U นะครับ เนี่ยลิงถ้าไม่มี CPO นะครับ ไม่มี 2 ตัวกับ CPO กับ Makro นะครับ เนี่ยดูสิ นะครับหุ้น U ก็อันดับหนึ่งแล้วนะครับ อันดับ4ดับเดลต้าครับ มาได้ไงนะดี4เดลต้านะครับ เอาเดลต้ามาดันตลาด นี่ตลาด-6นะครับ นี่-6 -8นะครับ นี่เดลต้าบวกอยู่44ถ้าเดลต้านิ่งๆนะครับ ลงไป10จุดแล้วมั้งเนี่ยนะครับมาดูกัน นะครับ ตามมานะครับ อันดับ1 CPO นะครับ CPO 2 Makro 3 U นะครับส่วน U ขีด P ล่ะ ต้องดู U ขีด P ด้วยนะครับ U ขีด P U ขีด P ลิงหรือยังซิลลิงที่135ไม่ลิงนะครับ แค่เหรียญเงินนะครับ ไม่ลิงนะ ถอยลงมานะครับ U ขีด P ก็ 1,199 ล้านหุ้นนะครับ นะครับแล้วเอา U ต้อง U ก็ต้องมีวอด้วยสิ เอาทุกวอด้วยไหม เราจะเห็นแค่วอ4นะครับวอ4นะวอ2วอ2วอ3วอ3ของแบงก์กรุงเทพใช่ไหมครับนะครับ เรา ของนักลงทุนรายย่อยงวดนี้เป็นวอ4นะครับนะวอ4นี่ครับ ขาย ATC ATO ตอนบ่ายไม่มีคนมาช่วยซื้อไปเลยนะครับนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 2,800 ล้านหุ้น มีการซื้อไปแล้ววันนี้ 2,700 นะครับ 2,700 ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 0.01 สตางค์เหลือ 2,800 ล้านหุ้นนะครับ ซื้อ 96% นะครับ นี่ 96% ปี๊ดลงมานี่ครับ นี่ 96% นะครับ ตรงนี้นะครับ ซื้ออย่างเดียวนะครับ ใครขายบ้างไหมเนี่ย อ่ะ มา ต่อนะครับ กลับมานะครับ อันดับ 1 CPO อันดับ 2 Makro 3 U City นะครับ เมืองของคุณ เมืองของคุณ นครของคุณ หุ้นของคุณนะครับ Delta C BBL แรงต่อนะครับ เมื่อวาน BBL มีการปรับนะครับ ปรับ balance ของ MSCI ใช่ไหมครับ ก็เลยมีการเทขายออกมาตุ้มคนตกใจบอกมันขายอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็มีฝั่งซื้อกลับเข้ามานะครับนะ ก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ถ้านักลงทุนตามข่าวนะครับ ว่าจะมีการปรับเอาตัวไหนออกตัวไหนเข้านะครับเนี่ยแต่จะขายวันไหนเราไม่รู้ไงใช่ไหมครับ แต่ก็มีผลต่อส่วนต่างราคาที่เราจะรอได้นะครับนะจังหวะชิงจังหวะได้นะครับ แล้วพวก BBL หุ้นใหญ่จะมี DW ด้วยใช่ไหมนะครับ ใช้ตรงนั้นได้นะครับ แต่ผมไม่เคยใช้นะ ไม่ถนัดทางนั้นนะครับอันดับ 2 ก็ KBank นะครับ ไล่ๆกันมานะครับ มีช่วงหนึ่ง BBL ก็แซงหน้า KBank ครับ เป็นช่วงไกลเลย 30 กว่าบาทนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็นะครับ ไปซื้อที่บอกว่าจะซื้อที่ธนาคารในอินโดใช่ไหมราคาหุ้นก็ลูดลงมาต่ำกว่า KBank นะครับ ตอนนี้ KBank ก็ขึ้นมาแซงแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาเราไปประชุมผู้ถือนะครับ ผมก็จะบอกคุณชาติสิริว่า ราคา BBL ตามแบงก์กรุงเทพแบงก์ราคาแบงก์กรุงเทพตามกสิกรอีกแล้วนะครับนะ หุ้น B ครับง่ายๆเลยตัวเดียว B นะครับ แล้วก็ KCE RPC นะครับ RPC เทแล้วครับวันนี้นะครับ ไปชนใกล้ๆเกือบ 2 บาทนะครับ เทแล้วนะครับ มีกระทู้นะครับที่ตั้งไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ที่เรื่องการที่กลุ่มปตทบริษัท ATC เมื่อก่อนนะครับ มาฟ้องอายัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผิดคำสั่งศาลใช้คำสั่งศาลหรือยังไงเนี่ยครับนะผมบอกไม่ได้ ผมจะเอาเงินปันผลนะครับ เพราะสมัยก่อน RPC เนี่ยนะครับ จ่ายปันผลดีมากนะครับ ดีกว่ากลุ่มปตทอีกนะครับ เมื่อก่อนจ่ายอยู่เกือบ 7% อ่ะ 7-8% นะครับ ราคาหุ้น 4 บาทนะครับ ราคาหุ้น 4 บาท 4-5 บาทอ่ะ จ่ายปันผลเกือบเท่าไหร่อ่ะ เกือบ 40 ตังค์ครับ เกือบ 10% อ่ะ นะครับ บางปีจ่าย 76 ตังค์ด้วยนะครับนะ บางทีกิจการขนาดเล็กนะครับ ก็โรงกลั่นไม่ใหญ่มากนะครับ ผมเคยไปดูแล้วนะครับนะ ผมไปนั่งเฝ้าดูโรงกลั่นเลยนะครับ ดูถังดีเซลเขาเลยแหละนะครับ ก็หุ้นกิจการขนาดเล็กๆกลางๆนะครับ ถ้าจ่ายปันผลดีเราก็น่าสนใจนะครับ แล้ว PE ต่ำอย่างเงี้ยมีปันผลนะครับ มีแกลบมี แล้วผู้บริหารถ้ายังทำมาหากินอยู่ครับ ยังไงสักวันหนึ่งหุ้นก็ต้องขึ้นนะครับ ถ้าผู้บริหารยังทำมาหากินอยู่นะครับ หุ้นตัวนั้นน่ะสักวันมันก็ต้องขึ้นนะครับนะ แต่ไม่ใช่แบบเอาเงินไปแล้วไปซื้อกิจการพวกตัวเองแล้วแบบแกล้งบอกจ่ายหนี้ไม่ได้แล้วมาขอเงินเพิ่มใหม่อีกรอบอย่างเงี้ย แบบที่เป็นคดีความอย่างเงี้ยไม่ไหว อันนั้นไม่เอานะครับเลวใช้ได้กับเลวใช้ไม่ได้นะฮะ ดูตรงนี้นะครับนะ นะครับ InTouch Advance วันนี้แดงนะครับปตท LT นะครับแดงนะครับแดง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 นะครับแน่นอนแหละเจมาร์นะครับนี่นะใช่ไหมจะซินิจี้อะไรกับ U นะครับนะ ดีแท็กตรงนี้เขียวนะครับปูนซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์รู้ไหมครับตอนนี้ InTouch Market Cap แซงปูนซีเมนต์แล้วใช่ไหม ไม่ใช่อะไรครับเกาเองนะครับเกาเองนะครับ Market Cap แซงปูนซีเมนต์ไปแล้วนะครับ บันทึกเลยนะครับ1 1 สิงหาคม 2564 ที่ดาวเคราะห์โลกนะครับ แสนสิริ OR นะครับ OR ก็ขึ้นมานิ่งต่อเหมือนเดิมนะครับ ใครมี OR ไว้ก็ทนกันต่อไปนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทนกันต่อไปนะครับและใครมีทิศหล่อนะครับติด Silent Period 3 เดือนก็เตรียมตัวนะครับJMT ก็มานะครับ สวัสดิ์วันนี้ TTA วันนี้ลงนะครับวันนี้เดินเรือลงนะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เท่านี้แหละนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ถุงพลาสติกถุงดำขาดตลาดใช่ไหมครับตั้งแต่มีคดีความคดีตำรวจใช้ถุงดำใช่ไหมครับถุงดำขาดตลาดเลยนะครับนะ นี่ครับนิชิวานิวยูนะฮะยูอันดับหนึ่งนะครับ 29% นะครับชีวาชวาอะไรเนี่ยครับลืมนะครับAKR มาจี๊ดๆมานิดนึงนะครับแฟนซี TVT นะครับ AI AJA นะครับอาเจกใช่ไหม นะแล้วก็นี่ครับอันนี้ตัวจี๊ดนะครับ ตัวเน่าประจำวันวันนี้ตัวอะไรครับตัวเน่านะครับมี Stover นะครับ B I M I P F T แล้วก็เห็นไหม T ตัวเดียวไอ้นั่น B ตัวเดียวนี่ T ตัวเดียวนะครับต่อไปก็มี S ตัวเดียวนะครับ เอาละตั้งชื่อกันนะครับเป็นเทรนนะครับ อามานะก็ยังยืนอยู่แถวนี้แหละครับไม่ไปไหนนะครับนะขึ้นจากราคาผม25 สตางค์นะครับอมนะ นะครับเนี่ย เมื่อก่อนมันมีอมนะกับอะไรนะคล้ายๆกันนะครับมีทั้ง2ตัวเลยนะครับนะ MDX วันนี้ถอยนะครับนะเซนโหชื่อเพราะมากเลยครับนิกายเซนนะครับ เซนนะครับนี่ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับ ไปไหนก็ไปซื้อข้าวหมูแดงข้าวอะไรก็บอกผมมีหุ้นเซนนะเซนไว้ก่อนนะครับเป็นเจ้านิกายนะครับเป็นเจ้าลัทธิเซนนะครับเซนอย่างเดียวนะครับ มาCFED RPC ไทยลีนะครับกลุ่มประกันตัวนี้ไม่ค่อยเลยนะครับนะมีไทยลีกับเธอเนี่ยครับไปด้วยกันไม่แต่ไม่ค่อยเหมือนไม่ดีทั้งคู่นะครับนะ ก็วันนี้เท่านี้นะครับนี่แล้วก็มาดูตัววิ่งกันดีกว่านะครับ นะครับวันนี้จะมันวันนี้กำไรเรียบร้อยตอนเช้านะครับมีค่าข้าวแล้วเรียบร้อยบันทึกนะครับ1 สิงหาคมมีค่าข้าวของวันที่2กับ3แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปอะไร ซื้ออะไรเพิ่มทุนนะครับเพิ่มทุนทีรับนะครับเพิ่มทุนทีรับ ต่อตอนนี้6จุดนะครับ6จุดแล้วก็ ILM รู้สึกมัน นะครับ เป็น healthcare ใช่ไหมครับเป็น hospital นะ hospital วันนี้นะครับ8จุดแป๊บเดียวกระพริบตานะครับแป๊บเดียว เสียงเพลงมาลบ8จุดทันทีนะครับCGD ขึ้นนะครับโครงการนะครับ CGD ผาแดงนับเป็นกลุ่มเดียวกันไปเลยนะครับ CGD ผาแดงนะครับผาแดงนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับคันที่กรุ๊ปนะครับแล้วก็คอนโดสูงมากอยู่แถวข้างๆเอเชียทีคใช่ไหมครับนะ อะไร Four Season เหรอ Four หรือ All Season ครับ Four นะครับ เจมาร์ทมานะครับ AMC ขึ้นจาก 4-5 บาทนะครับรอบนี้นะครับ AMC หุ้นเหล็กนะครับขึ้นมาเกือบ7บาทนะครับ ตัว W นะครับ W นะครับนามยงเทอร์มินอลนะครับตัวนี้ถ้ามีปันผลหรูๆนะครับ ได้40ตังค์ชัวร์ๆหรือ30ตังค์ชัวร์ๆนี้น่าสนใจนะครับกลุ่มบ้านนะครับก็คือแลนด์เฮาส์เป็นตัวหลักนะครับส่วนตัวปันผลดีก็จะมีแหละเสนานะครับแล้วก็ตัวไว้ลุ้นก็อย่างเช่นโนเบิลนะครับโนเบิลทำคอนโดค่อนข้างจะแบบเป็น high-end เลยแหละนะครับ อ้าวตกลงดอยไหมเหลือ6จุดนะครับ6จุดตกลงใครเลือกจะชอบดอยไหนนะครับใครชอบดอยไหนเลือกเลยนะครับแต่ใครไม่อยากขึ้นดอยนะครับไม่อยากอยู่บนดอยก็ ลงมาพักก่อนนะครับลงมาพักที่อะไร สวนสัตว์ เชียงใหม่ก่อนนะครับยังไม่ต้องเดินขึ้นครับถอยมาลงมาก่อนครับถอยลงมาก่อนนะครับถอยลงมาตั้งหลักก่อนครับมาห้างเมย่าก่อนก็ได้นะครับนะ หรือไปเดินเล่นในมช.ก่อนก็ได้ครับไปดูอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับนะพรุ่งนี้ค่อยเดินขึ้นใหม่นะครับนะตอนนี้ลบ 6.52 จุดนะครับ ดัชนี 1,632 จุดนะครับ นะครับหุ้นยูนะครับยังไงจำนวนหุ้นเนี่ยไม่มีใครเกินอยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนนี่ว่ากันจำนวนหุ้นนะครับ 935,000 นะครับ 5,000 นะครับ
ฮัลโหลเชิญมาบอกว่ามีสายโทรเข้านะคะอย่าปล่อยให้เขารอนาน
935,000 กว่าล้านหุ้นนะครับนะ
กดรับสายได้แล้วค่ะ
นะครับ มีเสียงโทรศัพท์เข้านะครับ
ฮัลโหล เชิญมาบอกว่ามีสายโทรเข้านะคะ
เดี๋ยว ก็ไว้เท่านี้นะครับโชคดีนะครับ
ปล่อยให้เขารอนาน รับสายได้แล้วค่ะ ฮัลโหลเชิญมาบอกว่ามีสายโทรเข้านะคะ อย่าปล่อย